สบายดีท่านสบายดีกับพระเจ้าทงไซปิซาเพชรเมืองลาว เป็น ซี อี โอ ของบริษัทพลัสโกลาวทุกท่านตอนนี้อยู่ที่โรงแรม ริมหน้ารีสอร์ททุกท่านอยู่ที่ ตำบลโพ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะ เฮามา พาทีมงานทุกท่าน ทีมงานพลัสโกลาว ท่องเที่ยวอีสานใต้ทุกท่านแล้วก็มาเหมา โรงแรมริมหน้าทุกท่านเบิดทุกห้องเลย เนาะของวันที่ยี่สิบหก เดือน สิบปีสองพันยี่สิบสี่ เนาะในค่ำคืนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เนาะเพราะว่าเฮามาทีมงานไปเที่ยว อีสานใต้หลายบ่อนทุกท่านมื้อนี้ก็ได้ไปเที่ยว วัดอยู่สามวัดเนาะมื้อนี้นะ เอ่อตั้งแต่ทริปแรกที่ออกจากด่านตมมากะ มุ่งหน้ามาเลยพี่มาที่ พี่ มาที่วัด ไตรสามัคคีเนาะ แล้วก็ต่อเนื่องไปสู่ วัดสระกระแพงใหญ่ แล้วก็ไปด้วยวัดป่าศรี มงคลรัตนารามเนาะแล้วก็ไปกินข้าวอยู่ หานอาหารกำลังเรียบร้อยแล้วก็แยกตัวกันมาตอนนี้ก็แม่น มา เช็คห้องเนาะ เช็คห้องต่างๆเพื่อเอากุญแจ ให้กับ แต่ละทานเนาะในรถเดี๋ยวอีกจักหน่อยสิรถตู้สิเดินทางเข้ามาแต่เนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรวมกันแล้วกันตอนนี้ก็ข้าพเจ้ากำลัง อ่ามาให้เบิ่งภาพรวมก่อนกลางค่ำกลางคืน มื้อเช้าจังสิให้เบิ่งอีกทีนึงว่ามีอิหยังเป็นจังได เนาะ ตอนนี้ก็ ห้องแต่ละห้องก็ยังเห็นเนาะก็คือทุกห้องนี้ ค่ำคืนนี้ก็เป็นของห้องทุกอันแหละ เหลือแต่รถเพิ่นสิมาเป็น เดินทางเข้ามาทุกท่าน เหลือแต่รถแต่เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังจะเข้ามาอยู่ นะตอนนี้ ห้องแต่ละห้องนี่คือ จะ ให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าทุกห้องตัวนี้ไปแม่นเบิดเลยเนาะข้างใน ก็คือทีมงานพระสุกราเฮาจองมาแล้ว อันนี้อีกหนึ่งห้องเนาะเป็นห้องที่ หนึ่งเลยท่านห้องนี้ เออ เบิ่งสภาพห้อง เป็นแบบใด เราท่านนะเบิ่งสภาพห้องจริงเด้อหนึ่งสองสามปึ๊บ เปิดดีตรงนี้ปึ๊บเป็นห้อง A ซะนะ นี่เลยท่าน นี่คือห้องนอนที่ให้ทุกท่านนอน ห้องน้ำถือว่าโอเคเนาะ สะดวกสบายอยู่กันได้ทั้งนั้นเลย อยู่ได้เลยทุกท่านเนาะ มีโต๊ะพร้อมด้วยนี่ มีโต๊ะพร้อมมีบอลเมียนเสื้ออีกพร้อมมีตู้ให้พร้อม ท่าน เบิ่งเอาเองเด้อ นี่คือห้องนอน สำหรับมาขึ้นห้องที่หนึ่งทุกท่านเลยเนาะเดี๋ยวก็อยากจะปิดไว้ก่อน ปิดไฟไว้ก่อนให้เพิ่นมาเปิดเอง อ่า เปิดเปิดเองสั่นห้องที่หนึ่ง แต่ละห้องกะ สภาพก็คือกันเบิด เนาะสภาพคือกันเบิดทุกท่าน ห้องสะอาดดี เนาะห้องสะอาดดี ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่นาทีเนาะหนึ่งทุ่มเกือบครึ่ง เราบ่ทันดึกเดินดอกเพิ่นไปเที่ยวกัน มวนกินเขาแล้วเราพากันเข้ามา เนาะจะมาเบิ่ง ว่าเขามาเขาสิยัวเยียยัวเยียกันเข้าห้องจะได้นี่ เนาะท่านเนาะ อันนี้คือ บรรยากาศให้เบิ่งตอนนี้กำลังเช็ค รายชื่อคน จัดใช้แต่ละห้องแต่ละห้องว่าภายนอนห้องใดแน่ก่อน เรียบร้อยแล้วที่เนาะ เอา
จ้ะ แต่รถมาแล้วแม่จะสิเอาไหนมาจัดห้องให้เพิ่น
ได้ได้ได้แต่ว่ากวดสอบแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วทางเนาะ เอา แต่ละห้องที่ว่าเสร็จสมบูรณ์นะท่านท้าแต่ทีมงานเขามาปฏินี้ ท้าแต่ทีมงานเขามา เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ ก็แล้วกันทุกท่าน อ่ะเสียงรถเขามาแล้วทุกท่านเนาะ สงสัยทีมงานเขามาแล้วแหละ อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่ามาแล้วทุกท่านมาแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวมาละคันหนึ่ง คันหนึ่งมาแล้วด้วยท่านเด้อคันที่สองกำลังเข้ามา อ่าทีมงานพลัสโกลาวเขากำลังมาคันที่สองอีกแล้ว อืม คันที่สองมาแล้ว ตามตามกันมาทุกท่านเนาะอันนี้คือบรรยากาศคันที่หนึ่ง แล้วก็คันที่สอง อ่ากำลังเตรียมพร้อมคันที่สามคันที่สี่กำลังตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวให้เพิ่น ลงรถก่อน อ่าให้เพิ่นลงรถก่อนเอาเอาเอาแต่ละคันเข้ามาก่อนคันที่สามคันที่สี่กำลังตามกันเข้ามา แป๊บหนึ่ง อ่ะคันที่สามนะท่าน คันที่สามกำลังเข้ามา เดี๋ยวการจัดแจงห้องต่างๆคันที่สามคันที่สี่มาพร้อมกันนะท่านเนาะอันนี้คือทีมงานพลัสโกลาวทริปอีสานใต้ทุกท่านในค่ำคืนวันที่สิบหก อยู่ที่ โรงแรมเนาะคนเข้าไป จอดนำกันเลยสี่คัน อ่าในคันที่ คันที่สี่เข้ามาแล้วท่านมาเบิ่งบรรยากาศ อ่าอันนี้คือกำลังเข้าสู่ ห้องพักเต็มท่านเนาะเขายึดพื้นที่หมดแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจัดกันที่พักที่เช่าต่างๆ อ่าแต่ละขั้นนะท่านเนาะบรรยากาศ ฮะ ห้องเก่าหันเมื่อกี้นี่ห้องห้องเขานอนว่าหันน่ะเดี๋ยวถ่าก่อนเด้อเอาของลงก่อนยืนถ่าก่อนแป๊บนึง
แล้ว
เอา
รถขัดไพ่มาหอดก่อนเนี่ย
เอามาบนสี่ขั้นแล้วมีแต่ว่าสิจัดจะได้ลูกนี่
เออมาแล้ว
แนวได้เอาจัด
ต้องมีมาแหละต้อง
เอาลงนี่เบิดจังมาเคลียร์กุญแจเอาเอากุญเอาเอาเครื่องของลงลงก่อน อ่าสี่ขั้น สี่ขั้นลงลงกันก่อน อืม
โอ้ผู้ผู้มาน้ำข่อยกันนะ
เออเดี๋ยวให้เพิ่นจัดแจงวันนี้ได แต่เนาะ เอากินอิ่มแล้วก็ หนังตายยอนเนาะ <laughs> กำลังเจ็ดโมงเอ้ยจะสิฝ่าไปใส่
เห็นซูเฟอร์กับตาย
บ่ไปจะไหน
ห้วยทอดอาหารให้ซูเฟอร์
โอ้บ่สะพอว่า
เออมาโอ้มาแบบนี้
เออ
จับสองเทือนี่บ่ไหวแล้ว
ไปจะไหนอ้วน
ท้องเพิ่น
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นปีท้อง
ว่าโอ้ยบ่ยากดอกนักบ่ นักเนาะเกือบเขาบ่ให้ออกมา ท้องมัน ทีมงานนี่มีแต่คนใหญ่ๆเขาก็สิว่า
เป็นน้ำพักโตเดียงดี
เออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจัดห้องให้แม่ถ่ายอยู่นี่ก็ได้พอไปเขาก็บ่ทันมีกุญแจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตรงนี้
เออบอกว่า
อ่าพี่ไปไปหาตรงนี้เลยว่าห้องใดไปทางไหน
ย่างไปจุ่มกันทางกันเลย
เอานั่งจุ่มกันเจ้าโขทางนี้ นี่นี่
ได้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 
อ่าเว้ยโอ้ยคนถึกเลขเนาะ เอาแบบไปอยู่อะไรก็ได้อ่ะ ไม่ไม่โอ้ย กินกินกินเอี่ยมนุ่งอุ่นจักจะเอาฉันไหน จะได้พ่อใหญ่หนาขึ้นจืดแต่ <laughs> บ่ไหวแล้ว อ้าวยืนถ่ายทันได้เดี๋ยวเพิ่นไปจัดแจงให้นอนใช่มั้นี่
ยังบ่เฮอได้
ล้มกันได้ที่เรื่องนอนเรื่องหยัง
บ่
มันสลบ <laughs> เออเอาไปยืนถ่ายก่อนเดี๋ยวเพิ่นจัดห้องให้ เอาเด้อเด้อเบิ่งห้องเบิ่งหยังเด้อ เนี่ยท่านนี่จัดห้องมาเรื่อยๆแล้วในสี่ขั้นทุกท่านเนาะ ทีมงานพลัสโกลาวเฮา อ่านี่แหละคือว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรหมันคง จัดแจง เอาเด้อห้องงานเดี๋ยวเพิ่นจัดให้ว่าไผอยู่ห้องใดเน่ไปทางใดเน่ทางนั้นก็ยืนคุณแล้ว
เบิ่งให้เพิ่นแหน่สองสามสี่
ทีมทีมงานนะมันก็ไปหาห้องหรือเปล่า เอา นี่คือบรรยากาศนะท่านเนาะเออยามมื้อแรงมากก็สิฟดฟื้นนิดนึง คือคืนหลาย
โอ้ประธานบนได้บนเนาะ
จักเด้เดี๋ยวถามเพื่อนเพื่อนจัดให้
โอ้ยฉันนี่นี่เดี๋ยวจะ
เออ
ห้องดูแปดเด้อ
มาเป็นครูสบายใจโลด คันแยกครูอยากอยากแน่
แปดให้ไปทานนะไปหาเอา
เออเบิ้งแล้วไปไปเบิ้งห้องทั้งขางกันเบิ้งใครอยู่ห้องนี้ได้แล้ววะนี่ อ่า ฮะ
จันสามหอง
จากน้ำเพลินนี่ผมเป็นสองบ่อหรือสามบ่อแล้วแต่เดี๋ยวถาม
สามดวงจันทร์สาม
มันมันมีซื้อตัวเพราะว่าส่งให้แล้ว
ห้องห้องที่สาม
อ่านี่
ที่สามที่สี่ที่
ถาม ถามถามหัวหน้านั่นเพชรประตูไส้อยู่นะ
สี่สามคนแล้ว
เปิดดิให้มันครบเลยเออหลัง
เดี๋ยวมาครับ
อันนี้พวกทีมงานไปแค่แค่เขากันที่
อ๋อ
ก้าวกัน
เออเปิดเปิดไฟบ้างหันเปิดไฟมันทั่วบ้างหันเออหันเด
เขาให้มัน
มันจังบวีบีบวีเบิร์กสิสัมผัสเบิ่งนี่ของไผ่แกงมาใส่โหลด
ยึดตัว ไม่มีแม่
เนี่ย
จะเป็นพักแล้ว
ไปได้เปิดเอเป็นอยู่ที่
แน่
เออ
มาส่ง
เอมันนี่ขั้นซ้อหามันห่อนครับเปียบลงเนาะให้อยู่ประกันเย็นประมาณเหล็กเช้านี่เดือนสิบเก้านี่ได้เขาจะว่าเห็นเด้อ
เอาเอาเอา
อืม
ลุดลุดสุดเลยบ่ให้เย็นหลาย
แมน แมน ยิ่งเหล็กหน่อยยิ่งหนาวจื้อเด้อยิ่งเหล็กใหญ่เห็นห่อนเด้อหลักการ
คืนนะว่านี่มัน
เออเออแมนแมนเอาเปิดแล้วบ่ล่ะ เปิดแล้วบ่เอ บ่ท่านเปิดเอโอ้เดี๋ยวจะช่วยนอนหอนไปคืนของเบิ่งคักล่ะ <laughs> โอ้ยบ่มีหลักฐานเด้อบัดนี้เนาะ โอ้ยบ่เออเอเปิดยังบาดนี่นักเลยก็บ่เลี้ยงเจ้านี่ <laughs> เอาเด้อเจ้าเด้อ เบิ่งไปเบิ่งของอื่นก่อนจะนอนหอนกันเด้อเฮ้ย
สามที่ห้าแม่นตะบัก
โอ้ยทั้งนี้เปิดแอร์บ่เป็น
นี่สร้างนี่ได้เลย
เอ้ย
อ่า
เข้าไปหอนึงจะคนนี่
เดี๋ยวถามมันนั่นพอพอ ห้องนี่จะคน แมนแมนเพราะว่าเขาสิเขาเขียนใส่ไหไหมือนั้นนะ
เอออะไรจังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เขามาบอกเองก็ได้เพราะว่าท่านนี่บ่ฮู้
แม่บาทมาบอกหนึ่งว่าห้องเบอร์สามเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่มาหามัน
เมื่อแมนบางบางห้องก็สองบางห้องก็สามเข้ามานะ
เออนี่นี่ห้องแม่สองคนนี่ห้องเบอร์ไหน
แล้วแต่แล้วแต่
เออเออเดี๋ยวไปเบิ่งเอาไอ้พวกจัดการ จัดการก่อนจัดการก่อน อ่าทางทางแจนี่ยังอยู่ กำลังจัดแจงแต่ละกลุ่มอยู่ จัดแจงไปเถอะอ่ะท่านนี่จะได้นี่ นอนนั่นพ่อผู้บ่หรือจะไหน
ถ่ายแม่ว่า
<laughs> ว่าตา
แม่วาดแม่ไม่แก้ว
อ๋อ เออเอาจะได้ทางนี้
ห้ามยังมองนอนที่มันเห็นหอ
กำลังกำลัง
อ่าจัดใจเย็นๆแม่นแม่นให้ให้ให้เพิ่นส่งเขาก่อนส่งเขาก่อน
แม่
เออให้มันจัดการแขกก่อนเท่านี้
อืม <laughs> จวดจวดอ่ะเพิ่นจัดแจงที่อยู่ที่นอนให้
เจ๊คือคนไทยคือได้บ่
<laughs>
ว่าเจ๊คนไทยวะหาจะมาหรอก
บ่อยท้อง เขาสงสัยว่าประธานเป็นคนไทยหรือคนลาวกันมาน้ำกันในประเทศว่าประธานคนไทยหรือคนลาว <laughs> ว่าคนลาวแล้วว่าฉันเที่ยวไทยรู้เขาว่า มา อันนั้น อยู่ไทยทำคนทั้งนี้แล้วว่าฉันดี
ที่บ้านหมอ
เออเขายังไม่ได้จากว่าประธานเนี่ยเป็นคนลาวคนไทยอยู่ <laughs> ขนาดมาน้ำกันนั่นน่ะ <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวไปส่งคนก่อนครับ ไปส่งคนก่อน ไปดูกัน อ่ะ อันนี้คือห้องอยู่ห้องนอน เนาะเอาเพิ่นจัดแจงกัน เอา จัดส่งตามสภาพบรรยากาศเนาะ ทั้งนั้นแหละว่าได้เนาะท่านเนาะแม่นบ่แม่บาท แม่บาทสารโพธิราช ถ้าทั้งนั้นแหละว่าหั่น
แล้วมันน่ะ
โอเค ไม่ว่าเราต้องเอิ้นบ่นามสกุลนี่
เนี่ยรถทับบ้านก็ออกก็เลยก็
ว้ายเลขศูนย์สองตัว
น้องบ่ถือบ่
มวยบ่เคยซื้อเลขนี่พวกนี้ต้องเฮ็ดเวียกอย่างเดียว
แค่นี้แหละเออนี่แม่
เอาห้องนี้ที่เจ้าเออโอเค เออเอาเอา เอาไปเบิ่งบรรยากาศทั้งนี้เนาะ โอ้ได้ห้องงามแถวบาทนี่
น่ะ
ว้าย
ยี่สามยี่สาม
ได้เป็นหลังหมดแล้วนี่
ยี่สาม
วีวีสามหยอมมาจากไสนี่ถามเจ้าของห้องเบิ่ง
ตึกใหญ่อยู่ตรงเอ่อเตียงหน่อยเนาะ
โอ้ยเหี้ยสาม
อ่ะบ่มีปัญหาเราขอนอนได้อยู่แล้ว
โอ้สองคนได้แล้ว
โอ้ยคือได้สักห้องไอ้สมบูรณ์หั่นเตียงใหญ่
อืม อืม เอามื้อนี้นี่เจ้าว่าสิซื้อเฮือนสิตัวไปไว้
เออย่อมเลย
แล้วก็
ใช้รถตู้ไปแล้ว
ลองล่มกันเบิ่งพับสกสิบ่ได้บอกกันพับเอาดีๆ
บ่ทำ ใส่
คันพับกันอีหลีก็ว่ามันคือสิได้อยู่แล้วเขาว่านะ
เพื่อนจังซี่แล้วก็ก่อทั้งขางเป็นทั้งขั้วเห็นนะโอเค
อืม แม่แล้วซ้ำนี่พอดีใช่โสดบ่เจ้า ห้องน้ำเด้ไปห้องน้ำเบิ่งหันพอดีงามเด้อเขาว่า
น้ำคู่อยู่
ตะกี้ข้อยก็อยากได้ได้นี่แหละสมัยตะกี้ข้อยอยากได้แบบนี้น้องอีบ่เอาญาติโหมีแต่แนวมีแต่แนว ญาติเพื่อนใหม่
จะเป็นยังไง
เออมีแต่แนวญาติบ่
แสดงว่าก็ YouTube ไปอีกว่า
อันนี้ก็
แสดงนี่อยู่
โอ้ YouTube ดิ มันด่ายังกูอีกบ่ติ บ่แม่นอีหยังได้บ่
เจ้าก็มันลา
มันด่ายังกูอีกใน YouTube เดี๋ยวบ่ติ เนี่ยตะกี้มันด่าข่อยสิได้คนลบถิ่มตะกี้เดี๋ยวนี้มันด่าโลดเดี๋ยวนี้ แฮงยอดวิวขึ้น
กูบ่สน
ตะกี้ว่าคนลบถิ่มนะ
ผู้คุมกันกูสูงแล้ววะ
บ่อยนานาลาหูนานี่ลาหูแดงหูใดอยู่ซื่อให้หมู่ด่าเจ้าของลบถิ่มซะมาแล้วนะลบบักลายนะคนตะกี้ บัดฮอดคู่มือเด้อโอ้เสียดายเด้ว่าจะปามด่าดูนะวะเขาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเขาจะคิดเอาเองเขา อืม
โอ้ยประกันกับบ่ปิดกับบ่ปิดประกันแม่สองคนมันบ่ปิดประกันอาจารย์ไอ้ดูไปถ่ายวิดีโอไหม
ใช่ใช่
นั่นนะอาจารย์ท่านนั้นก็บ่แหวกบ่ปิดประกัน
โอ้ได้วิวได้ข่อยได้เบิ่งแล้วข่อยไปเบิ่งก่อน
ไปล่ะ
เบิ่ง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 
แก้เสียอยู่
ต้องจอบต้องจอบ ต้องจอบเบิ่งหั่น
ประกันบ่ปิดประกันบ่ปิด
ใช่คือเฮ็ดจังได
ว่าเฮ็ด
อันนี้นี่นี่นี่
ให้
อาจารย์ท่านก็บ่แม่
เขาเห็นบ่ได้เนาะ
แม่แสงจันทร์คนที่อยู่ไก่มูไก่ยังไงนะเลี้ยงกันอยู่ไก่
โอ้
แม่แสงจันทร์เด้มันอยู่
โอ้เธอได้เป็นสีเนาะโอ้ป้าโตเอาจังสีแล้วบ่นี่คือมาบ่ปิดมันยังเขาก็เห็นบ่ตัวแก่ส่งแก่เสือนี่ผู้สาวถ่วงกันสนั่นอยู่ทางนอก
แม่
เอ้ยงเนี่ยเมียนบ่จันนั้นปั๊บเปื่อยเขาว่า
โอ้ย
พอจะแบงปั๊บเปื่อยเขาว่า
ปลาเปลือยจะได้บูเปิดใส่กางเกงอยู่
บ่ เอ้ยจังบ่เขาเห็นบ่นี่เป็นหูเป็นหูเห็นบ่นี่ โอ้บ่ คักลายยังบ่ เอ้า จัดแจงแต่เนาะแต่ละห้องแต่ละห้องที่ว่าเรียบร้อยละ โขงมานี่นี่บอนจอดรถห้องแต่ละห้องเฮา ถือว่าสมบูรณ์แบบแต่เนาะ สมบูรณ์แบบเรียบร้อย ถือว่าอลังการเรียบร้อยแล้วทีมงานเฮา
สมบูรณ์แบบไรสมบูรณ์แบบ
ทางเนาะ
คักคัก
เออ
คักไร
จากแล้วเขาได้เห็นแบบแบบเขาว่าอีหยังเขาว่า
ไปมันจะไปหาเลย
ว้า
เราไปหามัน
เอาแล้วก็จะไปหา
เออ
เอาไปใส่อันนี้ก็แจ้ไปใส่ให้
อ๋อเหือสัตว์
จะได้มันนี่เออใช่เนี่ยโทรศัพท์เดี๋ยวจะเอาไปอันนั้นอันนั้นไปอัปโหลดแล้วก็สิลบออก
มันมามันมีเห็นบ่มัน
สิไปสั่งมาให้ใหม่
มันเป็นบอลถ่ายรูปมันเป็นแบบอันนั้นนะแจนะนะก็จะเห็นบอลในรูปมัน
อืม ไปเลยยังยังยังจะเปอร์เซ็นต์ก่อนนี่
มีขวบ มันมีขวบมันจะไปได้มัน
ตอนนั้นยังแปด
อืมอันนี้ยังเปลี่ยนคือเก่าอยู่
เมื่อแสดงว่ายังอยู่
เออแต่แล้วหูหูพัฒนาลงอะไรบ่นี่
หูปหันซุ่มไทยเขาลงเกือบเบิดเด้อ
แต่วิดีโอมีวะ
วิดีโอก็มีหูปก็มีเขาลงลงลงเลย
อ่าโอเค อ่าเอาเอาไปย้ายมือนี่ทีมงาน
โอ้ค่ะพอใจหลายแต่ละแต่ละคนแต่ละท่านที่ว่า
เข้าใจเนาะ อ่า
พอใจที่ว่า สมบูรณ์แบบ
แสดงว่าต่อต่อยอดต่อไปได้สบายเนาะ
ตอนยอดได้ แม่นสบายเลย
เพราะว่าเมื่อเมื่อนี้เขาไปเบื้องนั้นคือคิดว่า อันนี้ว่าถึงว่ารอบสิมาจะได้การนำซับเนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นกิจกรรมเป็นคอร์ส
ยังยัง อ่า
มาต่อไปเฮาเที่ยวอีสานใต้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะพาไปทางคงเจียมไปแม่น้ำสองสี
อ่า
ไปนั่นวัดไปน้ำตกไปพระแต้ม
อ่า
แล้วก็ไปนอนนั่นนะยัง ไปนอนนั่นนั่นไปนอนอยู่คงเจียมคืนหนึ่งตื่นมาไปอีกสองบอนแล้วก็โค้งมาแล้วก็กินข้าวเที่ยงอยู่อันน่ะพัทยาน้อยแล้วก็ลิ้นน้ำยัง
อืม
มันมีลิ้นน้ำอยู่หันนั้นมันนี่ อะไรนี่ก็ มันมีขี่บานาน่าโบ๊ทถึงสามร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงขี่หาหกคนก็ได้
มาบด มันก็บ่ขี่แล้ว
เออบันนี้อยู่หันน่ะลินอยู่หันละลินอยู่หันก็กินข้าวอยู่หันแล้วปุ๊บจังสี่โมงเช้าเขาก็ไปอันนั้นวัดผู้เผาออกเลยใช่นะ
อ่า
คือคือ
ข้างแนวนะเอาแต่ผู้นำไปก็ได้
แม่นตอนตอนตอนนี้ก็คือเฮาหันจะจะไปเองก่อน สิไปเบิ่งก่อน
เป็นโซเวย์ก่อน
แม่นสิไปเบิ่งอันนั้นน้ำตกสิไปเบิ่งผาแต้มแล้วเฮาต้องไปเบิ่งก่อนดิ แล้วก็ให้มันได้อีกจุดที่สองบัดต่อไปจุดที่สามมันก็หมุนเวียนกันสินะคือจุดที่เขาได้มาตรฐานกันไปแบบนี้
มันถามเรื่องเงินกีบเนี่ย มันว่าให้แต่งเงินหยัง
มา
เล่ามันอยู่แหละ
เอออย่าไปตอบเพราะมัน
บอกว่ามันก็เว้าดีอยู่ที่ไหน
เออ
มันก็เว้าดีอยู่
อธิบายให้เนี่ย
บ่
มันก็เว้าดีอยู่
เออ มันยั่วเข้าปากเขาบอกไปจ้ะ เอายัง ยั่วเข้าปากเขาบอกไปจ้ะพอนี่นะ เชื่อถือยากนะ โอ้ยเออบ่เลี้ยงเข้าไปกดไปปึ๊บเพิ่นว่าเอมันคือบ่ขึ้นเพิ่นว่า
มันบ่เคยอยู่เป็น
เปิดเอบ่เป็นเออบ่เลี้ยง ว้ายสุดยอดจริงๆว่ะ